ไม่อยากตกเทรนด์ต้องฟังคลิปนี้ให้จบ นี่คือไม้เซลฟี่นวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่มี AI อัจฉริยะ กล้องที่จับความเคลื่อนไหวของเราถ่ายคอนเทนต์คนเดียวก็ทำได้ และที่สำคัญนี่มี gimbal กันสั่นที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยไลฟ์สดถ่ายคอนเทนต์มุมสูงเนี่ยก็สามารถถ่ายได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่ามือถือจะร่วงหรือเปล่า และที่สำคัญตัวขาตั้งกล้องตัวนี้โคตรแข็งแรงเลย เธอ ฉันหาน้อยแบรนด์มากแล้วนะที่จะเจอสี่ขาที่แบบแข็งแรงขนาดนี้ และเขามาพร้อมกับรีโมทบลูทูธด้วยจ้ะยืดได้โคตรสูงอย่างนี้เลยนะจ๊ะ และวิธีการใช้งานง่ายมาก การก็ใช้งานง่ายมากนะคะ อย่าลืมนะนำตัวมือถือมาติดกับ gimbal ให้กึ่งกลาง แล้วก็เปิดตัว gimbal ตัวนี้กันสั่นจ้า อ่า เห็นปะเธอดูดิ แต้ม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 นี่มันสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลยเธอ และถ้าเกิดอยากใช้งานแบบให้มันควบคุมได้นะคะ เปิดตัวรีโมทนะ แล้วก็กดตัวนี้ มันสามารถเปลี่ยนเป็นแนวตั้งกับแนวนอนได้ด้วยนะจ๊ะ นี่ อ่า อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ ตัวนี้นะ มันเป็นตัวสวิตช์ที่สามารถควบคุมว่าอ่ะถ้าอย่างตัวเนี้ยคือแบบหมุนได้อยู่ถูกปะแต่ถ้าเกิดไม่อยากให้มันหมุนสามร้อยหกสิบก็ล็อกไว้ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้แทน ตัวเนี้ยมาพร้อมกับไฟนี่เธอ ติ้ง มีถึงเก้าระดับเลยนะ แสงสวยมาก ไม่ต้องพกไฟสตูดิโอไม้ตัวเนี้ยครบจบเลยจริงๆ คนงงมากนะเวลาไฟนี่เธอ ตัวนี้มันบิดหมุนได้ และสามารถใช้กล้องคาเมราตั้งแบบนี้ได้เลยจ้า ตัวนี้นะเขามีตัวเกลียวที่ใช้ล็อกเวลาจะตั้งขาเนี่ย อยากตั้งสูงแค่ไหนเธอก็ปลดออก แต่ถ้าเกิดสมมติอยากแคบนี่ เธอก็ตั้งอย่างนี้ให้มันแคบได้ แล้วก็ยืดได้สูงถึงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรจ้า ติดตั้งก็ง่ายมากนะคะ ตั้งแนวนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาขาตัวเนี้ยดันเข้าไปเป็นแนวตั้งจ้ะ เธอก็จะได้วิดีโอแนวตั้ง แล้วก็เปิดเครื่องใช้รีโมทกัน วิธีการเธอดูสิ กล้องมันตามฉัน เธอดูสิ กล้องตามฉัน ฉันได้ AI อัจฉริยะในการติดตามกล้องฉันละ เธอ และที่สำคัญนะ ตัวรีโมท พอเราเปิดปุ๊บใช่ปะเราอยากให้น้องหมุนได้ เราอยากให้น้องหมุนหนีก็ได้ ยังไม่เอฟอีกเหรอ หรือถ้าเธออยากจะตั้งกล้องแนวนอนเพื่อที่เธอจะเสียบไม้ได้ นี่จ้ะ เลิศมาก เมื่อเปิดรีโมทแล้ว เธอ นอน นอน ตั้ง และสั่งให้หมุนได้ ติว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 โคตรล้ำอ่ะ นวัตกรรมอะไรอ่ะ โคตรเลิศเลยอ่ะเธอ แล้วเวลาเธอจะเดินไลฟ์สดใช่ปะนี่ ได้มุมสูงจ้ะ ได้มุมสูงจ้ะ โคตรเลิศแบบใหม่แบบสับในการคอน แบบใหม่แบบสับในการทำคอนเทนต์ ฉันชอบมากเลยอะดังนั้นพิกัดตะกร้านะคะ ไม่ต้องไปหาไหนไกลจ้ะ อยู่ที่ TikTok Shop แล้ว จิ้มเลยจ้า เตียวติ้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 วโคตรเลิศเลยอะชอบมาก ชอบจริง เอฟ ซี.